อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีวันหยุดพักผ่อนของเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาชมอ่ากล้วยไม้อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่อ่ามีเสน่ห์พอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็คือเจ้าสิงโตเครายาวนะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนานแล้วนะครับจากกลุ่มซื้อขายกล้วยไม้นะครับ อ่าคนรักสิงโตนะครับกลุ่มนี้นะครับก็ซื้อมา ได้ ค่อนข้างที่จะสองปีสามปีแล้วนะครับเป็นไม้พักเลี้ยงนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมได้ทำการคัดแยกไว้นะครับ อ่า มันมีการเจริญเติบโตนะครับผมก็ทำการตัดคัดแยกไว้นะครับเดี๋ยวถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็แล้วกันนะครับกับต้นที่ผมคัดแยกไว้นะครับก็เป็นไม้คัดแยกนะครับที่ผมทำการอนุบาลเลี้ยงไว้นะครับเพราะว่า อ่าสิงโตประเภทนี้นะครับอ่ามันไม่ค่อยมีการนำมาขายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยหลายปัจจัยนะครับอาจจะหายากด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นอ่าไม้ป่าแท้นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็ ไม้เลี้ยงก็ไม่ค่อยเห็นใครเอามาขายสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นการอนุบาลนะครับก็ยึดติดกับแป้นธรรมดานะครับแล้วก็มีอ่าเศษซากของอ่าพวกเฟิร์นกระเช้าสีดานะครับทำการแปะไว้ ก่อนนะครับแล้วก็อ่าเราใช้ลำต้นเนี่ย ทับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็รัดด้วย cable tie นะครับ อ่าช่วงที่ทำการพักเลี้ยงเนี่ย จะเป็นช่วงอ่าใกล้ๆกับฤดูฝนนะครับดังนั้นเนี่ยรากส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ได้มานะครับแต่ว่าหน้าแล้งเนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะทำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ารากมันไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวกลับไปที่อ่าต้นนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับต้นแม่มันนะครับกลับมาที่ต้นแม่อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะของดอกของอ่าสิงโตเครายาวนะครับก็จะเป็นในลักษณะของอาดอกที่มีคล้ายๆเหมือนกับฟู่นะครับเหมือนกับ อ่าสิงโตประเภทดอกไม้ไฟนะครับแต่ตัวนี้เป็นเครายาวนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆรับชม ตอนที่มันยังบานไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวผมมีรูปบานเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ตอนที่ดอกมันบานเต็มที่แล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีเสน่ห์มากน้อยขนาดไหนนะครับสิงโตประเภทนี้นะครับค่อนข้างที่จะอ่าไม่ค่อยมีมาขายในกลุ่มซื้อขายทั่วๆไปนะครับ เราก็อ่ามีอยู่ต้นเดียวนะครับแล้วก็ทำการคัดแยกไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการคัดแยกเป็นปีๆไปนะครับเพราะว่า อ่าไม่อยากจะคัดแยกหมดณตอนนี้นะครับเพราะมันจะทำให้ไม้เนี่ยมันดูโทรมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการคัดแยกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่าหลังจากที่ผมการทำการคัดแยกไม้ชุดนั้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเร่ง ให้ไม้เนี่ยมันมีดอกนะครับตอนนี้มันก็แทงมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับเมื่อก่อนเนี้ยมันเคยออกอยู่ประมาณ สามสี่ ดอกนะครับไม้ป่าเนี่ยมันเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะออกดอกยากนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับไม่เหมือนกับไม้ จากเนื้อเยื่อไม้ปั่นตานะครับ พวกนี้มันจะทำการออกดอกง่าย แต่ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมของไม้ป่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น ถ้าเกิดว่าเราทำการพักเลี้ยงหรือบำรุงรักษาไม่ดีเนี่ย มันก็จะไม่ออกดอกเลยก็มีนะครับ หรืออาจจะออกดอกสองดอกสามดอกนะครับ เพราะว่าต้นส่วนมากที่ผมทำการพักเลี้ยงเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับ แต่ตอนเนี้ย ผม ทำการ ตัดไปนะครับ ไปแยกไว้อีกที่หนึ่ง รู้สึกว่า ดอกเนี่ยมันออกมาเยอะมากผิดปกตินะครับ ก็เป็นสาเหตุด้วยเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวถ้าบานเต็มที่เนี่ยผมจะ ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆรับชมอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่า สิงโตประเภทนี้มันมีมนต์เสน่ห์ขนาดไหนนะครับ ผมชื่นชอบมากนะครับ เจ้าสิงโตเครายาวเนี่ยลักษณะดอกเนี่ยมันจะเป็นฟู่ยาวมานะครับ แล้วก็ยาวมากๆนะครับ มันมีเสน่ห์มากจริงๆนะครับสำหรับสิงโตประเภทนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว น่าจะอีกประมาณสัก ไม่เกินอาทิตย์นะครับ สภาพดอกเนี่ยจากการที่มันยังไม่แทงมาปุ๊บเนี่ยถ้ามันเต็มที่นะครับ มันจะมีพัฒนาการของการเจริญเติบโตของดอกเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันไม่ได้หมายถึงว่า ดอกมันเหี่ยวนะครับ มันเพิ่งเริ่มต้นที่จะเบ่งบานนะครับเพื่อนๆครับ มันก็เลยต้องใช้เวลาเวลานะครับที่ การสร้างพัฒนาการของมันนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่ม ปล่อยยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วผู้เนี่ยมันจะบานไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของไม้ประเภทนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ ถ้าเกิดว่าพัฒนาการดอกเต็มที่แล้วปุ๊บเนี่ยผมทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมเสน่ห์ของไม้ประเภทนี้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับเจ้าสิงโตเครายาวนะครับ สวัสดีครับผม